สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ ครับผมมื้อนี้นะครับแอดกชิภาพีพระนองนะครับ มาตามตัวเลขของปู่ทุ่งมนนะครับ ของปู่ทุ่งมนนะครับ เป็นหวยลับนะครับ เป็นเขาเรียกว่าหวยลับวงในนะครับ ซึ่งหวยลับวงในนะครับของพระอาจารย์นะครับ เท่าที่ทราบมานะครับ ของเพิ่นนี่เข่าต่อเนื่องมาสามงวดสี่งวดนะครับผม แต่ว่างวดนี้นะครับแอดจะขออนุญาตนะครับว่างแนวทางในช่องนะครับ เป็นงวดแรกนะครับ ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม แต่แอดจะพาพี่พี่น้องนะครับโทรหาอาจารย์นะครับ ว่าเพิ่นได้ตัวใดแน่นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไปพี่น้องนะครับแอดจะพาโทรหาอาจารย์พร้อมๆกันครับ
วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฉันจะคิดว่าชีวิตเป็นได้มีมากกว่านี้แล้วจะทำไมผิดตรงไหนที่ใจต้องการจะฝันไกล
เหรอ
นมัสการพระอาจารย์
ไหน
ครับผม
เรื่องไหน
ก็พอดีกับกำลังกลับมาฮอดบ้านครับพระอาจารย์ครับ
เดี๋ยว
ครับผมครับพอดีว่าอยากจะมาได้แนวทางนำพระอาจารย์นะครับ
ได้ยัง
ใช่ครับ
ว่าได้อันไหน
อยากได้อันเลขนำพระอาจารย์นะครับผม
โอ้โห
กับประมาณประมาณจักโตครับที่เพิ่นส่งมาให้งวดนี้
มันมันมีอันเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกนะครับ
เออบอกว่านี่ก็
เก้าศูนย์หก
ครับ เจ็ด ครับแปดเจ็ดสามมาเลย
แปด เจ็ดสามครับ
เออมีแค่นั้น
มีอยู่มีอยู่สองสองชุดนี่บ่อาจารย์
แมน
อ๋อเราวันนี้เลขสองตัวมีบ่ครับ
มีแต่มีหาเจ็ดกับมันสามเจ็ดกันแล้วตอนนี้แหละ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดกับสามเจ็ดนะครับ
เออแค่นั้นละ
อืมห้าเจ็ด
กับผมบ่บ่หลายดาวพวกนี้นะมันมีบอกนั้นมัน
กับเพิ่นเพิ่นส่งให้มากับมีมีสำนีมันเนาะครับเนาะ
งานงาน
อ๋อห้าเจ็ดครับสามเจ็ดนะครับ
เออ
เลขสามตัวกับมีอยู่เก้าศูนย์หกนะครับอาจารย์
งาน
กับแปดเจ็ดสามนะครับเนาะ
งานเออนั่นแหละ
อันเลขสามตัวนี่เพิ่นให้เน้นตัวใดในบ่อาจารย์ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เน้น ตัวนี้เราเล่นเล่นเก้าเก้าศูนย์หกเนี่ย
เก้าศูนย์หกนะครับเนาะ
อ่า
เก้าศูนย์หก ส่วนเลขเลขสองตัวเลยครับ
ส่วนตัวมันก็ให้ห้าห้าห้าหก ห้าห้าเจ็ดเนี่ย
อ๋อห้าเจ็ด ห้าเจ็ด อัน เท่าที่เท่าที่ให้มาเนี่ยเพิ่นเพิ่นให้มาจากงวดแล้วก็ครับอาจารย์
สี่งวดนี้เหรอ
นี่งวดที่สี่เนาะครับเนาะ
งวดที่สี่
อืม อาจารย์ ได้ลอตเตอรี่ไปแล้วบอกครับงวดนี้
เอา เออเอาไว้แล้วเอาได้สองใบหนึ่งหาก็ได้แล้วเก้าศูนย์หกเลย
โอ
ได้
้
สองใบได้สองใบได้ชุดหนึ่ง
หาเก้าศูนย์หกนี่หาบ่ได้เลยบ่ครับ
เออ
อืม
ได้ได้สองใบเลยหนาธนาคาร ใช้หลายๆนี่ผู้เดียว
ครับ อืม เพิ่นเพิ่นได้มาดนแล้วบ่ครับอาจารย์เลขตัวนี้เพิ่นส่งมาให้ดนแล้วบ่ครับ
ส่งมาวันที่ สิบเก้าที่สิบแปด แต่รออยู่คือว่าต้องเอาคือบ่มาเอาเนาะเลยบ่ได้บอกเลยบ่อยากบอกไปนะอาจารย์บ่แม่น
อ๋อ ครับผมบ่เป็นหยังดอกครับผมก็เป็นแนวทางนะครับเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่า
เออ
มันสิออกตัวใดเนาะครับอาจารย์
นั่นนั่นตัวกัน
ครับ
มันก็บ่ตัวแล้วแล้วมาซะเขาบอกไปซั่นเนาะ
ครับผมกับมามาจังใดเฮาก็บอกไปซั่นนะครับผมก็ตามธรรมดานะครับ
เขาก็บอกอยากอยากให้ได้ทุกคนอยากได้ ยิงคน อยากให้รู้เลยบ่จากตัวจากก้มเงินหรอก
ครับ ครับอันผู้เก่านี่บ่ผู้เพิ่นส่งมาให้เนี่ยบ่ครับ
งาน
อืม เพิ่นเพิ่นได้ว่าจังใดบ่งวดนี้เพิ่นได้บอกว่าจังใดแน่บ่ครับ
กัน นั้นว่า บอกว่าบอกมาสนั่นเหรอ
อ๋อบอกส่ำนี้
เออเพิ่นบ่บอกหลายจักเทียนี่แหละเพิ่นบอกมาก็ได้
อ๋อเพิ่นก็ บอกมากก็ส่ำนี้ก็คือคือตัวนี้เลยเนาะ
เออบอกมาเออแก้วไปเลยนี่ก็
อืม ครับครับแต่ละงวดเพิ่นให้มาก็ บ่หลายโตเนาะครับเนาะ
เออ
เท่าที่เพิ่นให้มา
เออเสียกับบ่เสียเพราะพันเพราะอร่อยหรอก
แม่นอยู่ <laughs> กันได้ก็ได้คุ้มเลยเนาะอาจารย์เนาะครับ
งานเออ
อืม
มันก็ โอ้ยแนวเรื่องที่มันก็บ่แน่นอนแต่ก่อนแม่นบ่แม่น
ครับผมเฮาก็บ่ฮู้คือกันล่ะอาจารย์ว่าตัวเลขมันสิเข้ามันสิหลุดเนาะครับ
เออเอาลองมึง
ครับ ครับผมขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เดินพรโชคดีโชคดีเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
เดินพรโชคดี
ครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อ่ะครับผมพี่น้องนะครับมาสรุปตัวเลขนะครับผมของปู่ทุ่งมน นะครับซึ่งเพิ่นให้มานะครับก็สามงวดต่อกันแล้วนะครับผม เพราะว่าเท่าที่ให้มาเนี่ยเพิ่นบ่พลาดนะครับ ก็คือเก้าศูนย์หกนะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับส่วนแล้วก็เลข แปดเจ็ดสามนะครับ นี่คือเลขสามตัวนะครับส่วนเลขสองตัวนะครับเพิ่นให้มาหาเจ็ดนะครับกับสามเจ็ดนะครับผมก็ให้พี่น้องนะครับไปพิจารณาเอาเด้อนะครับในเป็นแนวทาง นะครับในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับในงวดของวันที่ สิบหกนะครับตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ปู่เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายนะครับเนาะเพิ่นก็ เว้าตามนั้นนะครับผมให้มาแบบใดนะครับผมเพิ่นก็บอกมาจังซั่นนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันนะครับว่าตัวเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุด นะครับก็ให้พี่น้องนะครับไปพิจารณาเอา นะครับในงวดของวันที่ สิบหกนะครับผมตุลาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปู่เพิ่นเน้นให้นะครับผม เก้าศูนย์หกนะครับห้าเจ็ดนะครับเนาะเจ็ดห้านะครับให้พี่น้องไปเบิ่งเอาเด้อนะครับพิจารณาเอานะครับ แนวทางก็ตามนี้นะครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่เข้ามารับชม นะครับผมสวัสดีครับ